ทางค่ายปีกนก Honda นะครับได้ทำการเปิดตัว New ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสาม รุ่นใหม่ในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรกไปเมื่อช่วงก่อนหน้านี้ โดยตัวรถจะมาพร้อมกับตัวเลือกในสีสันใหม่ ให้มันมีความเหมาะสมกับรถมอเตอร์ไซค์ในแนว Touring Adventure มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และถือว่ามีราคาที่จับต้องได้ง่ายด้วยครับ New Honda ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสาม นั้นจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นให้เลือกก็คือรุ่น เอส อี ที่จะมาพร้อมกับสีดำด้าน Volcano นะครับ ผสมผสานกับล้ออัลลอยแบบไทเทเนียมสีรมดำ และส่วนในรุ่นมาตรฐานจะมีให้เลือก สาม สีได้แก่ สีแดง สีเขียวอเมซอน และก็สีเขียวซาฮารานั่นเอง เครื่องยนต์จะมาในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี Double Overhead Camshaft แบบ หนึ่ง สูบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับ ขับเคลื่อนด้วยเกียร์ หก สปีด ให้แรงม้าสูงสุด สิบห้าจุดสี่ เอช พี ที่ เก้าพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สิบสามจุดแปด นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที จะน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนะครับ สามารถทำอัตราการประหยัดน้ำมันได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร โดยทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ได้ประสิทธิภาพตามรถในคลาสนี้เลยทีเดียว ฟีเจอร์ของตัวรถครับจะประกอบไปด้วยระบบสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ชนิด เอส เอฟ เอฟ บี พี นะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นแบบเดี่ยว หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ มีชิลด้านหน้าขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการขับขี่ในเส้นทางไกลๆ เบาะนั่งจะเป็นแบบตอนเดียวยกระดับ ในขณะที่ระบบไฟนั้นจะเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคัน ตัวราคาของรถรุ่นนี้ในอินโดนีเซียนะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเมื่อแปลงเป็นเงินไทย ส่วนประเทศไทยเราต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าจะมีโอกาสวางจำหน่ายรถรุ่นนี้ด้วยในอนาคตหรือไม่ครับ